สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบตามเคยไม่หยุดไม่หย่อนนั่นเนี่ยโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ที่จะเอามาเรียบเรียงแถลงเรียนข่าวนั้นมีประมาณสองเรื่องนั่นเนี่ยโดยวันเดียวกันนี้ครับท่านวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เลยโดยตอนนี้ก็ได้ทำการรับรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับกกตนั้นได้ทำการรับรองชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่าราชการกทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องติดตามนะครับว่าศรีสุวรรณนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปต่อหลังจากที่ได้มีการมาอย่างงู้นอย่างนี้นั่นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนดิ้นต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องหาลังหากล่องหรือว่าหาปี๊บอะไรมาใส่หรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้เหล่าบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายแหล่นั้นต่างได้ตั้งแคมเปญใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยถอดถอนศรีสุวรรณเนี่ยจากเลขาอะไรว่าองค์กรอะไรที่มันทำอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยบางคนก็บอกนะเนี่ยบอกว่าไอ้นั้นต่อนะครับท่านผู้ชมยื่นถอดถอนต่อไม่หยุดยั้งสำหรับไอ้ศรีสุวรรณนี้บางก็บอกว่านะเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรเป็นประโยชน์กับประชาชนบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีโดยสีหอกไว้เฮ้ยโพสเย้ยเนี่ยโดยศรีสุวรรณครับท่านองค์การบ้าๆบอๆอะไรของมันนั้นช่างมันไปก่อนโพสต์บอกเนี่ยบ่ายสามของวันนี้คนกรุงเทพ หนึ่งจุดแปด สามแปด ล้านคนจะมีชักกันแน่เออเป็นไส้เดือนกันเลยทีเดียวก่อนเจอทัวร์ลงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ตั้งคำถามเว้ยไอ้ศรีสุวรรณนี่มันเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่กับหมอลงไอ้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วผิดข่าวครับท่านโดยทำไมไม่ไปสร้างความเจริญให้กับเออเออที่อะไรวะพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมมีหน้าเสลอออกมาหาที่เซิงไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้อีแหลงผือครับท่านสำหรับไอ้นี้เดี๋ยวจะเอามาแถลงนะครับท่านผู้ชมส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นก็ได้ทำการประกาศรับรองเป็นที่เรียบร้อยโดยด่วนอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านกกตประกาศรับรองชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมแล้วส่วนจากทิพย์ชัยจินดามาแปลกครับท่านทำชาวเน็ตงงไปตามๆกันเลยนะเนี่ยอยู่ๆก็มีการโพสต์ขึ้นมาเว้ยเฮ้ยโดยไอ้นี้เดลินิวส่งเข้าประกวดชาวเน็ตแห่งงงไม่หยุดยั้งจากทิพย์ชัยจินดาโพสต์แก้น้ำท่วมกรุงโดยมีการผวากลัวจะมีการแต่งตั้งเลยอาสีนี่นะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตงงหนักเว้ยเฮ้ยจากทิพย์ชัยจินดาอดีตผบตรโพสต์แก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพส่วนนักวิชาการคนดังแซวว่าหรือจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งใหม่แต่สังคมออนไลน์ตอบคอมเมนต์ดุเดือดกลัวว่าจะแต่งตั้งเลยอะสิไม่ต้องเลือกตั้งหรอกอยากได้ใครก็จิ้มเลยครับท่านก็แจ้งเข้ามาวันนี้นี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายนั้นก็มาลายหายไปนะเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจากทิพย์ออกมานี้จะเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกหรือเปล่านั้นไม่รู้นะเนี่ยแต่สังคมก็เออยังงงอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวที่ฝ่าพวกนักร้องหิวแสงกระหายแฟดท่ามกลางนายศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยโดยสีหอกไว้เฮ้ยเย้ยชัชชาติไม่มีวันได้เป็นผู้ว่ากกตไม่รับรองแน่แล้วก็ยันว่าตัวเองไม่ได้หิวแสงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ด่ากลับนะเนี่ยซัดคนที่วิจารณ์เนี่ยเคยทำประโยชน์อะไรให้สังคมบ้างโดยทำประโยชน์อะไรให้สังคมบ้างนั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจนั้นชาวเน็ตหลายภาคส่วนแล้วก็ประชาชนหลายกลุ่มนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้สร้างความ เออไม่เจริญให้กับประเทศเหมือนกับใครบางคนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็ต้องติดตามขนาดเดียวกันครับท่านตอนนี้สลิ่มลอดช่องนั้นดูเหมือนว่าจะเต้นอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าเต้นทำไมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตอนนี้ Topnews ปลิวนะครับโดยสื่อสลิ่มลอดช่องก็เอออันตรธานหายไปในสายลมครับท่านโดย YouTube ซึ่งมีคนติดตามหนึ่งล้านกว่าของช่อง Topnews นี้ตอนนี้ก็ปลิวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าปลิวไปไหนบอกไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยเพราะกดเข้าไปดูอะไรไม่ได้เลยส่งผลให้ตอนนี้สลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมต่างอ่วมวรไทยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดย Topnews แจ้ง YouTube ขัดข้องนะเนี่ยแล้วก็เผยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอ้างหรือเปล่าอ้างว่าถูกแฮ็กเออแล้วก็อัปโหลดคลิปวิดีโอผิดกฎทำให้ถูกระงับใช้ชั่วคราวโดยถ้าเกิดสมมติระงับใช้ชั่วคราวนี่ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าวันพรุ่งนี้นั้นช่องมันจะกลับมาได้หรือเปล่าโดยถ้าเกิดสมมติผมทำคลิป YouTube นะเนี่ยแล้วผมไปเอาคลิปของชาวบ้านชาวช่องเอามาใส่ในคลิปวิดีโอตัวเองนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสามตัวเลือกครับท่านที่เจ้าของคลิปนั้นจะเลือกได้หนึ่งสั่งลบคลิปสองอืมไม่สั่งลบคลิปแต่ว่าดึงโฆษณาเข้ามาในช่องของเราเองสามสั่งลบคลิปแล้วก็แบนช่องด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าโดนสามครั้งเมื่อไหร่นั้นช่องจะปลิวแต่ถ้าเกิดสมมติทำผิดกฎชุมชนร้ายแรงของ YouTube นี้ก็จะปลิวได้ง่ายขึ้นครับท่านโดยทั้งนี้เพจ Facebook ของ Top News ออนไลน์เนี่ยได้เปิดเผยนะเนี่ยเนื่องจาก YouTube Top News นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นช่องหลักทางสถานีเกิดความขัดข้องทางเทคนิคไม่สามารถให้บริการได้แล้วสลิมจะดูอะไรกันนะไม่ใช่โอ้ยังไม่มีอย่างไรก็ดีนะเนี่ยทาง Topnews ครับท่านได้รายงานว่าได้เปิดเผยนะเนี่ยตรวจสอบพบสาเหตุหลักได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ YouTube บอกว่ามีการอัปโหลดคลิปที่ไม่ได้เป็นการนำเสนอข่าวของสถานีรวมถึงพบว่าไอ้เขาที่ได้อัปโหลดวิดีโอชิ้นดังกล่าวขึ้นเผยแพร่ใน YouTube นั้นเกิดจากผู้ไม่เข้าเอ้ยไม่ใช่เกิดจากผู้ไม่หวังดีนะเนี่ยเข้าไปแฮกให้แฮกช่อง Topnews แล้วนำเสนอข้อมูลที่ผิดกฎลักษณะของ YouTube นะครับท่านผู้ชมทำให้ YouTube นั้นต้องระงับการเข้าถึงช่อง YouTube Top News อย่างชั่วคราวเว้ยเฮ้ยแล้วก็คาดจะใช้เวลาตรวจสอบกรณีดังกล่าวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนพิจารณาดำเนินการในขั้นต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดย Topnews ก็ได้อ้างว่าเฮ้ยบอกว่าแฮกเกอร์แพร่คลิปผิดกฎนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยถ้าเกิดสมมติไม่ได้ผิดกฎมากนั้นพอเรากดเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมมันก็จะยังเด้งได้ครับท่านแต่ว่าจะไลฟ์สดไม่ได้ไอเราก็เคยโดนมาแล้วนั่นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเลยครับท่านไปเปิดภาพพื้นหลังเนี่ยดันเปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชมโดนค่าลิขสิทธิ์ไปเออแต่ละว่าสี่ร้อยดอลลาร์หรือห้าร้อยดอลลาร์ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็อ่วนไปตามๆกันเลยนะเนี่ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเหล่าสลิ่มลอดช่องนั้นจะทำอย่างไรในขณะเดียวกันครับท่านก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามนะเนี่ยจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์บอกว่าเอ๊ะอาจจะมีการเผยแพร่ข่าวที่เกี่ยวกับอะไรรัสเซียยูเครนอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้นช่องหายไปชั่วครู่ชั่วยามครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้แฟนคลับสลิ่มลอดช่องถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันโดย Topnews ออกมาชี้แจง YouTube ปลิวเพราะอะไรยอมรับทำผิดกฎชัดแฟนคลับถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยด้านดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์คาดเพราะมีการอัปโหลดข่าวปลอมยูเครนหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ลงท้ายด้วยหรือไม่นะเนี่ยมีฟังอยู่อย่ายิ้ม โดยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กดเข้าไปดูนะเนี่ยก็เป็นภาพแบบนี้ไปแล้วครับท่านไม่มีช่องแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองโดยได้มีการบอกต่อเนื่องมาทั้งนี้ช่องทางช่องคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงในการตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมก่อนพิจารณาดำเนินการด้านถัดไปต่อแล้วก็ Topnews ก็บอกว่าให้ไปติดตามทางอื่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าสลิ่มลอดช่องนั้นจะเป็นอย่างไรโดยปิวแล้วปิวรับครับท่านหรือจะได้กลับมาอีกนั้นไม่แน่ใจหลังจากที่เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกห้าแล้วเนี่ยเมื่อเดือนมีนาคมนี่เองครับท่านเออเมื่อสองเดือนที่แล้วเป๊ะๆเลยนะเนี่ยก็จบข่าวถามข่าวจบแล้วเหรอบอกยังไม่จบแต่นี้มันโพสต์ว่าจบข่าวบิ๊กท็อปนิวแถลงทิ้งช่องห้าลั่นขัดอุดมการณ์ก็ไปต่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีคนบางคนบางส่วนนะเนี่ยออกมาบอกว่ากลับบ้านเราดีกว่าอะไรประมาณนี้สำหรับช่อง Topnews นั้นสรุปคือตอนนี้จะได้กลับบ้านกับช่องอีกหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมช่อง YouTube ปลิวหายไปในสายลมก็ต้องติดตามว่ามันจะกู้คืนกลับมาได้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านช่องปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยก็ขอแสดงความเสียใจกับสลิ่มลอดช่องด้วยนะเนี่ยขอให้กู้คืนช่องกลับมาได้ไวๆส่วนตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาอย่างที่แถลงเรียนบอกไปเมื่อกี้หลังจากศรีนะครับท่านผู้ชมหิวแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจศรีสุวรรณก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่าตัวเองนั้นหิวแสงนั่นเนี่ยตัวมันเองนะไอ้สีอะไรนี้หิวแสงแล้วก็ถามกลับว่าพวกที่ว่าตนเนี่ยเคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจถึงจะไม่เคยทำประโยชน์หรือทำประโยชน์นั้นแต่ก็ไม่ได้ถ่วงความเจริญนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ชาวเน็ตออกมาพูดกันแบบนี้เพราะมีแคมเปญถอดถอนศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมออกจากประธานอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่เลขาธิการมูลนิธิอะไรของมันนี้พิทักษ์รัฐธรรมนูญก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆการประชุมกกตวันนี้ที่ประชุมมีมติรับรองนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลขแปดในนามอิสระซึ่งอาจจะทำให้ศรีสุวรรณนั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมและแบบนี้จะอยู่กรุงเทพได้อีกไหมวะเนี่ยหรือจะต้องกลับไปพิษณุโลกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยทางเรานี้ก็ได้ทำการเตรียมหาปี๊บนะครับท่านผู้ชมวันนี้ถามทั้งพ่อถามทั้งแม่เลยเฮ้ยปี๊บหายไปไหนถามจะเอามาทำอะไรบอกจะเอามาคุมหัวไว้นะครับท่านผู้ชมพร้อมกับเจาะรูสองรูตรงตาจมูกไว้หายใจครับท่านส่วนตรงปากไม่ต้องไปเจาะนะเพราะว่าหัดหุบปากซะบ้างครับก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแล้วก็ปี๊บน่าจะส่งให้พี่ศรีได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า คะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยรับรองอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมนะครับท่านผู้ชมด้านในสีหอกก็ออกมาว่าเออยินดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังขอตรวจสอบอย่างไม่หยุดไม่หย่อนต่อไปครับท่านก็เป็นการออกมาหาศอกหาแสงหิวซีนกับหายแฝดตามที่ประชาชนทั้งหลายแหล่นั้นบอกไว้หรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือจะน่าจะไม่ใช่นั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ยตอนนี้นักร้องเรียนหิวแสงนะครับท่านผู้ชมเดือดเว้ยเฮ้ยร้องเรียนชัชชาติผุดแคมเปญถอนในสีหอกไอ้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยแคมเปญถอดถอนนายศรีสุวรรณจันอะไรสักอย่างขออภัยศรีฟังอยู่อย่ายิ้มจำนามสกุลมันไม่ได้จากเลขาสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมโดยท่าแม่มันก็อยู่แบบนี้นะครับท่านไม่ทราบว่ามันจะเตรียมอะไรวะเนี่ยจะเตรียมแยงยัดเข้าไปในรูจมูกหรือเปล่านั่นอย่าไปทำนะเดี๋ยวเสนียดติดมือครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะเนี่ยโดยยังคงหิวแสงหาศอกกระหายแฟดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นป้าผัวลุงข้างบ้านบอกมาแบบนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับได้มีการเข้าไปลงชื่อโดยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการสนับสนุนเนี่ยให้ตะเพิดนายศรีสุวรรณเนี่ยออกจากอะไรว่าเลขาธิการอะไรนี้ตอนนี้ก็ล่อไปหลายหมื่นคนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ศรีครับท่านได้ออกมาโพสต์นะเนี่ยฟาดคนเลือกชัชชาติ หนึ่งจุดสาม ล้านเสียงจะชักดิ้นชักงอเป็นไส้เดือนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยศรีฟังอยู่มึงอย่ามึงยิ้มเว้ยเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยเห็นเมื่อวานบอกเนี่ยไม่มีวันรับรองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนั้นคงจะต้องดำดินครับท่านถามดำไปไหนบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเออแล้วเพราะอะไรบอกไม่รู้ขี้เกียจจะเอาปี๊บมานั่งคุมหัวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยประยุทธ์ยินดีกับชัชชาติสิทธิพันธ์แต่ก็ยังคงออกมาห่วงใยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมปากมันนี่จะฮะบุบปากไปไม่ได้เลยบอกยังไงเขาก็ต้องเข้ามาคุยกับนายกโอ้ยข้ามผ่านไปก่อนครับท่านไม่มีสาระนะครับท่านผู้ชมแต่จริงๆนั้นสาระดีหรือว่าสาระอืมจุดๆนั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยประยุทธ์อ่านโพยหรือเปล่านั่นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยพูดทางจอทีวีเนี่ยในที่ประชุมสภาล่อไปชั่วโมงกว่านะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าบรรยากาศข้างๆในสสที่ฟังอยู่นั้นจะเป็นมลพิษทางหูหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดแต่อันนี้ประยุทธ์ไว้เฮ้ยฟื้นฝอยหาตะเข็บไม่หยุดยั้งหลังจากยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์เข้ามานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ถามว่าเนี่ยใครทำจำนำข้าวขาดทุนโดยตู่ฉุนไว้เฮ้ยย้อนฝ่ายค้านไม่พูดความจริงลั่นจัดงบเพื่ออนาคตนะครับท่านผู้ชมโดยอนาคตที่ว่านี้ไม่รู้อนาคตของชาติหรือว่าอนาคตของตัวมันเองหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดอีกแล้วว่าไม่มีโดยเบื้องตู่ไว้ไม่ใช่ประยุทธ์โต้ฝ่ายค้านยันอัดงบประมาณลงทุนเพียงพอเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ย้อนถามใครทำจำนำข้าวขาดทุนยันรัฐบาลนี้ใช้หนี้ไปกว่า เจ็ดจุดแปด แสนล้านนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดตอนนั้นไม่มีพวกไอ้เป่านกหวีดทั้งหลายแหล่นั้นออกมาปิดธนาคารธกสนะครับก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้หรือเปล่านะเนี่ยเอาข้าวอะไรไปลักหยอบอะไรไปลักขายหรือเปล่านั้นก็ยังไม่มีในข่าวก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถามเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องข่าวเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมข่าวของประยุทธ์นี้เลดดีบีข้ามผ่านมันไปครับท่านไม่น่าจะอ้าปากต่อส่วนตอนนี้ มาที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการออกมาบอกนะเนี่ยเกี่ยวกับศรีสุวรรณบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะอย่าไปตอบว่าอะไรก็เลยก็สรุปว่าคุณชัชชาตินี่สุดยอดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในขณะที่ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่โทรไปถามกกตนะไม่ทราบเอ้ยไม่ทราบว่าเป็นการกดดันหรือเปล่าตั้งแต่ตอนเช้าครับท่านโดยสายไหมไปรอบนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้คนแห่ถามเมื่อไหร่จะรับรองชัชชาติบ้างก็ถามรับรองชัชชาติเรื่อยหรือยังแต่อันนี้ชัชชาติโล่งอีกครับท่านหลังกกตมีมติเอกฉันท์ตีตกสองคำร้องของศรีนะครับท่านผู้ชมทำงานได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงถูกสอยครับท่านโดยศรีสุวรรณนี่ก็เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ผิดผิดอะไรครับท่านจะเป็นคนที่ไหนนะก็เออเราสิทธิ์เท่าเทียมกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเว้ยเฮ้ยตอนนี้ชาวโซเชียลออนไลน์นะเนี่ยบอกว่าพี่ศรีเนี่ยเออแค่รถทัวร์ยังไม่พอเว้ยเฮ้ยชาวเน็ตแห่ลงชื่อถอดถอนศรีสุวรรณเออบอกว่าขัดความเจริญครับท่านแค่รถทัวร์ลงคงยังไม่พอแต่ว่าไม่ใช่รักคงยังไม่พอนะอันนั้นเป็นเพลงของเสือธนพลเสืออะไรสักอย่างแล้วเว้ยไม่เกี่ยวกับข่าวโดนชาวเน็ตครับท่านแห่ลงชื่อถอดถอนศรีสุวรรณออกจากตำแหน่งหลังยื่นร้องเรื่องกกตสอบตำแหน่งชัชชาติสิทธิพันธ์แถมลั่นคนกรุง หนึ่งจุดสาม ล้านเสียงต้องดิ้นแน่จนโซเชียลสุดทนลั่นขัดความเจริญของบ้านเมืองนะเนี่ยเฮ้ยพูดแบบนี้ได้อย่างไรผมอยากจะเดินไปบอกชาวโซเชียลนะว่าทำไมพูดจริงใช่ไหมวะอ๋อพูดจริงเว้ยเฮ้ยเขาบอกว่าเนี่ยโซเชียลสุดทนลั่นขัดความเจริญของบ้านเมืองนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นงานถนัดของเขาหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ว่าตอนนี้ศรีสุวรรณอาจจะต้องหาปี๊บมากุมหัวหรือเปล่านั้นและดิบีข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมหิวแสงกระหายซีนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อครับท่านก็ยังคงถ่วงความเจริญหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยนี่ชาวเน็ตเขาไล่มาโดยทัวร์ลงไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยลงชื่อถอดไอ้สีหอกนี้ออกจากตำแหน่งสมาคมตัวเองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยต้องติดตามว่าทนายอนันตชัยนั้นจะออกมาหรือเปล่านะครับหลังจากที่สีนี้รู้สึกว่าจะเคยโดนไปแล้วหนึ่งดอกจุกเจ็บหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านที่มันไปอะไรกับเสรีพิสุทธิ์สักอย่างหนึ่งนะเนี่ยสุดท้ายโดนทนายอนันตชัยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นสอบให้มันพ้นจากการอะไรวะเนี่ยขององค์กรมันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรครับท่านก็วุ่นวายวกวนไปหมดเออส่วนตอนนี้หลังจากที่สายไหมแต่เช้าคนกรุงเทพกระหน่ำโทรหากกตถามเรื่องรับรองชัชชาติจวกแรงทำงานสายอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ได้มีสลิมบางกลุ่มนั้นเนี่ยผมได้ไป search นะครับท่านผู้ชมใน Facebook นั้นเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเจอบอกแม้ที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนั้นเนี่ยรอบก่อนกกตใช้เวลารับรองกี่วันวะรู้สึกว่าสิบกว่าวันนะเนี่ยเออแล้วก็อันนี้แค่ หกเจ็ด วันอะไรประมาณนี้ทำมาเป็นดิ้นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากลอดช่องครับท่านก็ตอนนี้มันจะไปลอดช่องไหนนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ประยุทธ์ไว้เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ยอ่านสคริปต์ตามโพยไม่หยุดยั้งดอ หายไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อก็หายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมขออภัยมาณที่นี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านโดยมาแล้วชัชชาติขอบคุณในสีหอกไอ้ไม่ใช่ขอบคุณพี่ศรีที่ตรวจสอบทำให้สง่างามแย้มเปิดตัวทีมงานพรุ่งนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปขอบคุณมันทำไมนะเนี่ยโดยคุณชัชชาติก็เป็นสุภาพบุรุษเกินเหตุหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมคกเอ้ยไม่ใช่คกไม่ใช่เกี่ยวคกไม่เกี่ยวแต่อันนี้คุกครับท่านโดยคุกเพิ่มอีกสามปีคดีบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์คดีสั่งคนช่วยพาเอ่อนั้นคุกนะครับท่านผู้ชมก็โดนเพิ่มอีกสามปีครับท่านหน่อๆอย่างเต็มที่หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจ ในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมชัชชาติเปิดใจเปิดใจหลังกกตรับรองเป็นให้เป็นผู้ว่ากทม ด้านชาวบ้านแล้วก็ชาวช่องนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ทั่วประเทศบางทีนั้นอาจจะมากกว่ากรุงเทพนะครับท่านผู้ชมที่เชียร์คุณชัชชาติอยู่นี้ก็ได้เปิดใจหลังกกตประกาศรับรองให้เป็นผู้ว่าคนแห่ยินดีอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งแล้วก็เฮ้ยไอ้สีเป็นไงบ้างวะเนี่ยน่า ถ้าเป็นผมนะเนี่ยคงจะต้องเอาปี๊บนะครับท่านผู้ชมไปซื้อขี้ไก่ฟาร์มเอปรินาไปเคาะเรียกปากปากเอ้ยออกมาหน่อยปรินาถามทำไมมีอะไรเอาปี๊บไปใส่ขี้มาถามเอามาทำอะไรเดี๋ยวจะไปมอบให้พี่ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมแต่จะเจอพี่ศรีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยแล้วก็วันนี้ตอนเย็นได้ยินผ่านหูมานะเนี่ยจากช่องเนชั่นนะบอกว่าเฮ้ยศรีสุวรรณตอนนี้จะนอนในกรุงเทพได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยจะข่มตาหลับขับตานอนได้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็วุ่นวายลุงตุงนังไม่หยุดยั้งท่ามกลางตอนนี้สลิมก็เครียดกันไปตามๆกันนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกเซ็งถามมันเซ็งอะไรช่องท็อปนิวปิวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไขว่คว้าไว้ได้เพียงในสายลมก็ต้องติดตามอีกทีโดยบอกว่าจะใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นเนี่ยในการที่จะอะไรกลับมาเนี่ยก็ต้องติดตามว่าจะกลับมาหรือเปล่าโดยได้อ้างว่าแฮกเกอร์เป็นคนเผยแพร่คลิปผิดกฎเอ่อแล้วก็ถูกระงับใช้บริการชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีทั้งเรื่องของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็ได้ออกมาตั้งคำถามแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียยูเครนอะไรประมาณนี้หรือไม่อะไรแบบนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับท่านผู้ฟังที่เคารพแต่ ยิ้มออกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม